สวัสดีค่ะ พามาเก็บแอ้ปเปิ้ลหวานนะคะ ที่สวนหลังบ้านรกมากนะคะ ต้นนี้หวานมากค่ะ ต้นเล็ก เด็ดไปหลายลูกแล้วนะคะ แต่ตอนนี้ มีตัวมารบกวนเห็นไหมคะ นี่กัดกินกันถึงต้นเลย เจาะทุกลูก เลยต้องเด็ดออกให้หมดนะคะ ไม่ไหวไม่ไหว เดี๋ยวเราก็ไป ตัดออกนะคะ ลูกที่เขาเป็นรูนิดนึง หวานมากนะคะต้นนี้ ซื้อพันธุ์มาแพงด้วยนะคะ พันธุ์น่าจะอยู่ที่40 กว่าปอนด์นะคะตอนนั้นซื้อ ต้นเล็กมากนะคะ โอ้โห ไม่ไหวเลยนะคะเนี่ย ต้องเก็บ ที่บ้านผลไม้ก็เยอะค่ะ แต่ว่า อ้าว นกก็เยอะด้วยเช่นกันนะคะ คือหนามเยอะมากอะตรงนี้ เด็ดยากนิดนึงนะคะ เขาดกไปยันโคนต้นเห็นไหม แอบอยู่เดี๋ยวไปเก็บ ด้านนี้ จะมีหลงอีกไหมเนี่ย ไม่น่ามีนะคะ คุณพ่อบ้านมาเก็บไปรอบหนึ่ง นี่ค่ะ โอเคค่ะ เหนื่อยเลย ทางนู้นจะเป็นแบล็คเบอรี่นะคะ เยอะมากแต่ไม่ได้เก็บจนเขาเริ่มแห้ง แล้วก็มีล็อตใหม่เกิดขึ้นมาอีกนะคะ ตรงนี้ทำยังไงก็ชนะยากมาก เพราะว่ารกมากนะคะ จะเป็นเบอร์รี่ขึ้นมาเยอะนะคะ โอเคค่ะ ไปค่ะ ตรงนี้จะเป็นแอปเปิลอีกพันหนึ่งนะคะ Cooking Apple นะคะ ลูก เริ่มใหญ่ละ นี่นะคะ ลูกใหญ่อยู่ ก็มีเด็ดไปดองบ้างแล้วนะคะ เก็บลูกเล็กๆหน่อยไปดอง ก็ยังพอเหลืออยู่นะคะที่ต้น ประมาณนี้ค่ะ โอเคนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บาย เดินแค่นี้หอบเลย อายุมากขึ้นนะคะ โอเคค่ะ ลมแรงมาก สวัสดีค่ะ